เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมอุนซ่า ตอนนี้อยู่ในเกม Rivals of Aether งั้นไปกันเลย งั้น วันนี้จะมารีวิวตัว Monika จากนั้นมาดู skin อันนี้แบบธรรมดา ยันเดเละใครรู้จักบ้างไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือแซน มันเขียนว่าแซนเนอะก็เลยผมอ่านว่าเป็นแซน อันนี้อย่างกับเป็นเซรามูนเนี่ยเหรอ สเลนเดอร์แมน อ๋อ อันนี้อ่านไม่ออกว่ะ อันนี้ชิเลน่า ใครคือชิเลน่าวะ ถ้าผมอ่านผิดนี่ก็ขออภัยด้วย คือ อันนี้นีออน นีออนหรือเนออนก็ไม่รู้อ่ะ บางคนก็เรียกว่าเป็นนีออน บางคนก็เรียกว่าเป็นเนออน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกแบบไหนๆดี คือมันไม่มีด่านที่เป็นแนวของ Monika เลย อันนี้รถไฟไม่เอา เอาไอเนี่ยดีกว่า กรีนวูดทาว คือมันไม่มีอันไหนที่มันเหมาะๆเลย มันสวยดี ไอ้นกตัวเนี้ยฉันเกลียดนาย ฉันเกลียดนาย กด A เพื่อเป็น อันนี้มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันตีเป็นหลักหน่วยเหรอ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวเอาใหม่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 หรือ 5 วะ เดี๋ยวนะ นี่ไง อ๋อ เป็น 4กด Y ก็กระโดด วิ่ง ปุ่ม B ก็คือ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยหรอผมไม่รู้ กดแช่แล้ว อีกทีหนึ่ง อันนี้ 17 ประมาณ 10 เท่าไหร่วะ 11 แบบคณิตศาสตร์ ปุ่ม X ก็เป็น ใช่ แล้วชาร์จ <laughs> ติดไปแบบนั้นนั่นเหรอ ถ้าบล็อกก็ เป็นแบบเอามือไปที่ซุกอกยังไงเนี่ยเหรอ มือไว้ตรงอก แดบก็เป็นเว็บเว็บ คือเอาลงมาก่อน ลง โอเค ได้เวลาจับปุ่มพวกนี้แล้ว กดลง ลงกับ A ก็จะเป็นชักมีด ใช่ปะวะมันก็เป็นมีดนั่นแหละ ลงกด B บากา คือยังไงผมก็จะพูดว่า บากา บากา แล้วถ้าลงกับขึ้นก็ไม่มีอะไร ลงตัว x dead dead อะไรวะ dead ยูริ ใช่ปะวะ delete delete เออ ไม่ใช่ dead แต่เป็น delete ปึ๊บแว็บเออ มีแค่นี้ใช่ไหมวะ อันนี้ก็คือ กดปุ่มไปปึ๊บ ไป แล้วถ้ากดปุ่มไป อันนี้กดเดินกับตัว x แล้วไปแล้วกดเดินไปกับตัว A เป็นหมัดเหรอ เป็นเท่าไหร่วะ ปึ๊บปึ๊บเหมือนสะบัดออกไป เดินไปกับปุ่ม A ทีนี้ก็ เดินปุ่ม B ก็เหมือนเดิม โอ้โหเชี่ย จากนั้นกดขึ้นกับปุ่ม X มันเป็นตัว error ยังไงเนี่ยเหรอ ติดไหมเลย กดขึ้นกับปุ่ม B ชาร์จเย่ลูกบอล กดขึ้นกับปุ่ม A อะไรวะ อันนี้มันคืออะไรวะ แต่ตีได้ทีละ5คือมันยังมีอีกอยู่นะไอ้ตรงตัวหนังสือเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ยอันนี้คืออะไรวะ มันก็ไม่ใช่อยู่ดี มันต้องกดปุ่มไหนวะ คือผมลืมปุ่มอยู่ตลอด skill มันเยอะ มันยังไม่หมดนะ เออ คือมันเหมือนเป็นปุ่มเดิน เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้กระโดด แมปมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นมีดเหรอ เออ นี่ไง อันนี้ปุ่ม Y กับ A โดดขึ้นและกด A มันได้เท่าไหร่วะ ก็เยอะอยู่นะ กดขึ้นกับ B ประมาณ 7 ครั้ง ได้ 7% ดังนั้นก็มาดู ถ้า นี่ไง มันคืออะไรวะ คือใหญ่นี่ ดังนั้นก็ไปที่สู้แบบจริงๆจังๆ โอ้ทำไมผมเรียกว่าเป็นสู้แบบจริงๆจังๆวะ ก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้พูด <laughs> กวนดีเนอะ เอาล่ะผมขออนุญาตลดเลเวลมันหน่อย แค่4ก็พอละ เอ้ยเดี๋ยวนะ ช่างมาเถอะ ผมลืมปรับเวลามัน แต่ก็ช่างดีกว่า เป็นช่างอะไรอ่ะ ช่างยนต์ เฮ้ ไม่น่ารักเลยนะ ตีเจ็บน่ะ ทำตัวไม่น่ารักเลย แบบนี้ต้องโดนลงโทษ เด็กดื้อต้องโดนลงโทษ ลงโทษ คือมันจะจบไวไปเนี่ย ยังไม่ได้ใช้บาก้าเลย มันตรงไหนวะ อันนี้ลง นี่ไง บากา บากา บากาเอาไม่ได้วะ ไม่ถึง บากา รอดปะวะ บากาเอา ไป โหดจัด ปึ๊บ <laughs> โดนนิดเดียว <laughs> มันเล่นงี้เลยเหรอ เอาล่ะ งั้นวันนี้ผมขอจบเพลงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย คลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย